กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องเจ้าขาผู้อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลเนาะเจ้าค่ะในประเทศและก็ต่างประเทศที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เนาะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกับผู้ข้าเป็นคลิปที่สองของมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ผู้ข้าสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแม่บายศรีใบตองอ่อนพี่น้องเจ้าขาโดยการใช้ใบตองอ่อนบดเลยเจ้าค่ะพี่น้องเนาะก่อนสิไปเบิ่งไปชมนำกันผู้ข้าก็ขอฝากหน่อยเด้อพี่น้องเจ้าค่ะขอฝากช่องพัชชาพาเพลินเนาะเจ้าค่ะสำหรับผู้ใดที่ฮักแพงผู้ข้าฝากเข้าไปกดติดตามช่องพัชชาพาเพลินเนี่ยเด้อพี่น้องจ๋าพี่น้องหลายคนก็สิว่าโอ๊ยกลับมาจากชลบุรีปะคืออันหน้าขาวขึ้นอันคือแต่งนงแต่งหน้าพี่น้องผู้ข้าไปชลบุรีนะทั้งแม่ทั้งหน้าสาวหน้าบ่าวบอกว่าขี้ไล่แห้งถ่ายคลิปนะเฮ็ดอื้อยื้ออะยะว่าซั่นพี่น้องเจ้าขาหน้ากะบ่แต่งแป้งกะบ่ทาผมกะบ่หวีหลับบ่ได้เขาเจ้าว่าต่อไปต้องปรับปรุงเจ้าของเด้อว่าซั่นให้มันพอเบิ่งแน่ว่าซั่นพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าก็เลยทาแป้งทาลิปพอมีสีมีสันเนาะเจ้าค่ะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องจ๋าเว้าหลายใหญ่ห้างเนาะ มาดูอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมื้อนี้ก็คือใบตองอ่อนจ้าพี่น้องจ๋าใบตองกล้วยอ่อนใบตองกล้วยอ่อนกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยตรานีก็ได้เนาะเจ้าค่ะกรณีที่ไม่มีกล้วยตานีสามารถเป็นกล้วยน้ำว้าได้แต่กรณีที่ถ้ามีกล้วยตานีก็อยากให้ใช้กล้วยตานีเพราะกล้วยตานีมันจะบ่ดำคล้ำคือกล้วยน้ำว้าเด้อจ้าอันนี้คือผู้ค้าพับเป็นนิ้วบายศรีไว้นิ้วบายศรีแบบแบนสามเหลี่ยมเนาะจ้าแบบแบนที่สุดพี่น้องจ๋าอันนี้มีสองขนาดขนาดเล็กและขนาดใหญ่เนาะเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาการเข้าซ้อแม่บายศรีแบบตัวนี้เนาะวิธีม้วนกับม้วนคือการกันนิ้วบายศรีทั่วไปแต่จะให้แบนอย่างนี้จ้ะนี่เด้อนี่หนึ่งนี่สองสามสี่ห้านี่พี่น้องแล้วก็บีบให้แบนเลยจ้ะมันจะไม่กลมแล้วก็จะมีขนาดใหญ่ความกว้างจะกว้างกว่านิ้วบายศรีทั่วไปแล้วก็จะขนาดแบนเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็แม็กไว้จ้ะวิธีม้วนกันง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าก็สิม้วนให้เบิ่งจักอันสองอันเพราะเป็นพิธีเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าก็เชื่อว่าพี่น้องหลายๆคนก็น่าสิม้วนปิดนะนะพี่น้องจ๋าน่าสิม้วนบ่ยากนี่หนึ่งนี่สองสามสี่ห้าหกบีบลงให้แบนไปเลยจ้ะหลังจากนั้นก็แม็กให้เรียบร้อยนะจ้าและสิ่งที่เราต้องเตรียมต่อไปก็คือลวดเจ้าค่ะใช้ลวดเบอร์สิบแปดมื้อนี้ผู้ค้าใช้ลวดสองเส้นเด้อจ้าพอเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าค่ะต่อไปเราจะม้วนยอดนิ้วบายศรีเจ้าค่ะการม้วนยอดนิ้วบายศรีผู้ค้าจะใช้ใบตองสองอันซ้อนเด้อเจ้าค่ะเพราะว่าเป็นใบตองอ่อนซึ่งจะไม่มีความแข็งแรงเท่ากับใบตองแก่พี่น้องเจ้าค่ะฉะนั้นผู้ค้าก็เลยต้องใช้เป็นสองใบซ้อนกันเจ้าค่ะแล้วก็ม้วนเป็นนิ้วบายศรีเลยจ้ะม้วนเป็นนิ้วบายศรีปกติเลยเด้อจ้าใหญ่โพดมันจะหนานิดนึง โอ้ยใหญ่โพดพี่น้อง มันใหญ่เกินไปก็เอาอันเดียวแหละ ใหญ่เกินไปใช้อันเดียวเลย มันใหญ่และมันหนา เนี่ย ก็แข็งอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราฉีกใบตองขนาดใหญ่เวลาม้วนเข้ามามันหลายทบมันก็แข็งแรงอยู่หรอกพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็ใช้ลวดสอดเข้าไปเจ้าค่ะลวดทั้งสองเส้นเลยเด้อจ้าที่เตรียมไว้เนาะ สอดเข้าไปเลยจ้ะ อืม แม็กให้เรียบร้อยจ้า อืม พอเขาได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแบบนี้ให้เขาเตรียมใบตองจ้า เตรียมใบตองไว้ห่อหรือเข้าช่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ใบตองห่อหรือใบตองเข้าช่อก็จะใช้เป็นใบตองกล้วยอ่อนเลยเด้อจ้า ใบตองกล้วยอ่อนที่ผู้ค้าใช้มื้อนี้สีอาจสีบ่ได้เสมอกันเนาะพี่น้องจ๋าสีของใบตองอาจจะไม่ได้เสมอกันหมดเนาะจ้าก็มีสีเข้มสีอ่อนประปนแต่เราก็พยายามใช้เป็นใบตองอ่อนทั้งเบิดเนาะพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นก็ตัดหัวออกจ้ะ นี่ ตัดท้ายออกจ้ะ นี่เราก็สิได้ใบตองห่อลักษณะแบบนี้จ้ะหลังจากนั้นเราเริ่มเข้าช่อกันเลยจ้ะเราเริ่มจากแม่บายศรีเล็กๆก่อนเนาะจ้ะ วางลงไปจ้า พอประมาณหลังจากนั้นใช้แม็กแม็กลงไปจ้ะ เอาใบตองขึ้นมาพับเป็นสามเหลี่ยมจ้ะ ประกบเข้าด้านข้าง นี่ ประกบเข้าด้านข้างเลยเด้อจ้า ค่อยจะบอกว่าใบตองอ่อนนะพี่น้องจ๋าเวลาทำนะจะทำยากกว่าใบตองเข้มนะจ๊ะ เพราะว่าใบตองอ่อนมันจะมีความหนืดเวลาเราเห็ดไปนะมันจะบ่ลื่นมือคือใบตอง กล้วยแก่กล้วยเข้ม เนาะ มันจะมีความหนืดของใบตองอยู่เวลาเราพับไปหรือว่าเราทำไปนะพี่น้องจ๋า นี่เข้าช่อแบบง่ายๆพี่น้องใครก็เข้าเป็นนี่วางลงไปอย่างนี้เลยจ้ะ สังเกตว่าผู้ค้าสีบ่ให้ตัวนี้โผล่มาหลายเพราะว่าเป็นนิ้วแรกเพราะเราต้องเรียงไปเรื่อยๆถ้าเราเข้าช่อแบบแม่บายศรีแบบนี้นะเราสามารถเข้านิ้วบายศรีได้แค่สามสิบสองนิ้วพี่น้องจ๋าเข้าได้เด้อจ้ะสามสิบสองนิ้วแบบแบนแบบนี้นะ สามสิบสองนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วเข้าได้หมดเลยพยายามเลือกเอาตัวเล็กๆขึ้นข้างบนจ้ะพี่น้องจ๋าเล็กๆสั้นๆนะจ๊ะ เรียงกันลงมาเลยเทคนิคบ่มีอย่างหลายจะขอให้นิ้วบายศรีตรงกันแล้วก็เวลาเข้าช่อก็ขอให้แน่นแค่นั้นเองพี่น้องจ๋าเทคนิคของผู้ค้าเนาะจ้า พับแบบนี้เรียงลงมาเรื่อยๆจ้ะ โอ้ยลมกับสีแหงเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อลมเข้าโทรศัพท์ก็ได้ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆค่าเดียวมืดค่าเดียวแดดอยู่ค่าเดียวคือฝนที่ตกนี่ค่าเดียวพัดลมมาอีกแหละพี่น้องเอ้ย เทคนิคการเข้าช่อให้สวยต้องตัดด้านข้างออกตลอดจ้ะ ด้านข้างนี่ต้องเจียนออกตลอดข้างซ้ายข้างขวาพี่น้องจ๋าต้องเจียนเด้อจ้ะบ่เจียนบ่ได้เด้เพราะเข้าช่อแบบนี้มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นเราต้องเจียนด้านข้างออกตลอด อยากได้ที่อยากได้ห่างตามใจเราเลยจ้า แม็กหน้าแม็กหลังแม็กหลายๆลูกได้แต่แม็กย้ำๆจะไม่ได้เด้อจ้าใบตองอ่อนจะช้ำง่ายมากจ้ะแม็กแค่พออยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเป็นใบตองเข้มนะแม็กได้เลยนี่เจียนด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาให้เรียบร้อยเวลาเจียนทั้งสองข้างเนาะจ้าถ้าไม่เจียนไม่ได้พี่น้องจ๋า ไม่เจียนมันจะใหญ่มากมันจะใหญ่แบบไม่สวยเลยฉะนั้นเราต้องเจียนด้านข้างออกนิดนึงเนาะ <laughs> พี่น้องกับสิคันแข้วคำเว้าข่อยเลยเนาะ <laughs> ข่อยก็เป็นอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็เว้าเล่นเว้าหัวไปนำหันเลยเนาะสิไปซีเรียสอย่างกระดอกกระเดีย เฮ็ดแบบนี้เรียงลงมาเรื่อยๆพี่น้องเจ้าขาและตัวนี้จะได้ใส่ตอนไหนใส่ตอนตัวนี้บดจ้ะเออเฮาก็กำหนดเอาเฮาจะเอากี่นิ้วสิบหกนิ้วบ่สิบหกนิ้วเฮาก็เอาตัวเล็กประมาณเจ็ดนิ้วนอกนั้นก็เป็นตัวใหญ่หมดเลยเก้านิ้วแบบนี้นะพี่น้องจ๋า แล้วแต่เลยเอาตามความเหมาะสมอะไรพี่น้องบ่มีอย่างกำหนดตายตัวดอกว่าต้องใส่จากนิ้วจากนิ้วเลยจังมาเอาขนาดใหญ่ พอเฮ็ดขนาดน้อยไปจักหน่อยมันเริ่มยากแล้วเฮาก็เริ่มมาขนาดใหญ่พี่น้องจ๋าบ่ได้ยากเลยเนาะ ก็ว่าสิเฮ็ดสิบหกนิ้วแหละพี่น้องจ๋าตอนแรกว่าสิเอายี่สิบเอ็ดนิ้วมันสินานและอีกอย่างดอกรักเฮาก็สิบ่พอเนาะผู้ข้าคิดว่าสิประดับดอกไม้ให้เบิ่งนะพี่น้องจ๋า สิประดับดอกรักพร้อมเนาะ เพื่อเพิ่มความสวยงามเจ้าค่ะ เมื่อกี้ก็งัวขาดเล่นพักกล้องไว้แล้วเล่นไปเบิ่งงัวเสือกขาดเสือกใหม่ๆนี่มันเฮ็ดขาดได้จั่งใดบุ สีใบตองก็สิบ่ได้เสมอกันพอปานใดเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ก็บ่ได้เสมอกันปานใดดอกมันบ่มีแล้วใบตองก็ได้ ว่าขึ้นใบตองอ่อนหั้นนะบ่มีแล้วพี่น้องจ๋า เบิดแล้ว ยากพี่น้อง ใบตองอ่อนนี่ยากกว่าใบตองเข้มใบตองแก่ แล้วเราก็เก็บชิ้นงานจ้ะ หลังจากนั้นเราก็โค้งงอเอาเด้อจ้ะ งามอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ งามไปอีกแบบเนาะ ใบตองอ่อนเฮ็ดเลยก็งามไปอีกแบบ ถ้ามีใบตองอ่อนหลายมันก็พอเฮ็ดอยู่พี่น้อง มันก็พอเฮ็ดอยู่ถ้ามีหลายนะ คันมันมีน้อยมันก็สิพอกระเทินเนาะ อันนี้ใส่ใบตองกล้วยอ่อนอยู่สองก้านเด้อจ้ะ สองก้านเนาะ แม่สิบหกนี่ เทศใบสีพรมก็พอเฮ็ดอยู่พี่น้อง มีใบตองกล้วยอ่อนจากสิบก้านนี่ก็สิ สิบ่แล้วอยู่บ่ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า เออ สีบ่เสมอกันแล้วก็วางบ่เสมอกันตัวนี้ เป็นจั่งใดพี่น้องติชมเข้ามาได้เด้อจ้า ถูกอกถูกใจบ่จ้า เดี๋ยวผู้ข้าขอตัวตบแต่งดอกไม้เพื่อความสวยงามก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สิตบแต่งดอกไม้เพื่อความสวยงามก่อนพี่น้อง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเจ้าขาก็หวังว่าสิถึกอกถึกใจพี่น้องเนาะ ผู้ที่รับชมอยู่ตอนนี้เนาะเจ้าค่ะ อันนี้ก็เสียบดอกรักแล้วเรียบร้อยเด้อจ้า จะออกมาเป็นเบ้าโบราณนิดนึงเจ้าค่ะ แต่สีสันจะแปลกหูแปลกตาเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนใช้ใบตองอ่อนเฮ็ดเบิดเด้พี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้าใช้เป็นนิ้วใบตองอ่อน แต่ตัวห่อเขาเจ้าก็สิใช้เป็นใบตองเข้มหรือใบตองแก่ แต่มื้อนี้เราเฮ็ดเป็นใบตองอ่อนเบิดเลยเจ้าค่ะ บ่ว่าสิเป็นนิ้วบายศรีหรือว่าตัวห่อบายศรีเนาะเจ้าค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้อง ฝากพี่น้องติชมเข้ามาในเด้อเจ้าค่ะว่าสวยถึกอกถึกใจบ่เจ้าค่ะพี่น้องเจ้าขาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบอกขอบใจและเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเด้อพี่น้องเจ้าขาสำหรับคลิปนี้ผู้ข้าก็สิขอตัวลาไปก่อนเจ้าค่ะผิดพลาดอะไรก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า